เจ๊ตุ่มนะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการประกอบ UV นะครับ อุปกรณ์ในกล่อง UV นะครับ จะมีอะแดปเตอร์นะครับ มีคอสแตนเลสนะครับ มีคอสแก้ว มี O-ring คอสแก้ว แล้วก็มีหลอด UV และก้ามปูสำหรับล็อกนะครับ ขั้นตอนในการประกอบนะครับ เริ่มต้นเลยให้เอาคอสแตนเลสออกมา ธรรมดาจะใส่ไปในลักษณะนี้นะครับ ให้เราถอดเกลียวมาให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เอาคอสแก้วมานะครับคอสแก้วมา เสร็จแล้วจะมี O-ring ใช่ไหมครับ ให้ใส่ไปด้านปากที่มีรูนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ดีๆ ค่อยๆใส่นะครับ ถ้าจังหวะนี้มีวัสลีนนะครับ เอาวัสลีนมาทาด้วย มันจะได้ช่วยลื่นขึ้นนะครับ มันจะทำให้ใส่แล้วน้ำไม่ซึมนะครับ ใส่ประมาณนี้ก็พอครับ สัก2-3 เซนนะครับ หลังจากนั้นให้ใส่ไปในคอร์สแก้วครับไหมครับ กดลงไปนะครับ มันจะพอดี หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาตัวฝาใส่หมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปจนสนิทนะครับ จนสุดเกลียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาหลอด UV ครับใส่เข้าไป หลอด UV ใส่ และด้านนี้จะมีขั้วนะครับ ให้ใส่ขั้วหลอดใส่ขั้วหลอดเข้าไป เอาให้สนิทเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นปลอกป้องกันนะครับ ป้องกันซันแสงออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แค่นี้เองประกอบหลอด UV ครับ ง่ายๆกับร้านเจ๊ตุ่มครับ